ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนเมเปิ้ลจ้า เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วเข้ากันก่อน คนเยอะมากวันนี้ รถทัวร์ประมาณแบบสิบกว่าคันน่ะ แล้วรถธรรมดาอีกเยอะมาก มันมีทั้งช่องเงินสดกับช่องสแกน สองช่อง เดี๋ยวเราไปช่องสแกน คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท บุฟเฟ่ต์ลำไยด้วย แบ่งใช้สี่ส่วน
ท่องเที่ยวท่านใด
หนึ่งส่วนใช้กับสินค้าหนึ่งชนิด
ซื้อบัตรเข้าค่าเข้าชมสวนท่านละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นี่
รวมบุฟเฟ่ต์ลำไยทานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา
สี่พันหกร้อยบาทนะ
ค่ะ สี่ส่วนนี้คือมันเอาไปใช้อะไรบ้างคะพี่
ส่วนละยี่สิบด้านในอ่าด้านในสวนค่ะลูกค้าสอบถามพนักงานด้านในเลยนะคะเขาจะบอกว่าใช้ตรงไหนได้บ้าง
โอเคได้แล้ว คูปองแล้วก็เป็น
นักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรเข้าชมสวน
wristband นี่ wristband
สามารถซื้อบัตรเข้าชม
โอเค อันนี้อยู่ที่ลานจอดรถ เป็นจุดจำหน่ายจุดที่สอง <coughs> เดี๋ยวเราไปด้านในกัน คนเยอะมากแบบเยอะมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้วนกลับมาตรงนี้เราก็เลย เออ เดี๋ยวเข้าไปเลย สวนปิดหกโมงนะ แต่คนก็ยังเยอะอยู่เลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง มันเหมือนมีสี่ส่วนอะ แต่ละส่วนมันก็จะใช้ที่จุดต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูว่าใช้ตรงไหนบ้าง
ห้าร้านอะไรสาขาเมืองกาญรับส่วนลดน้ำเต้าหู้ห้าเปอร์เซ็นต์หวานน้อยหรือหวานปกติเริ่มที่จะเห็นที่นี่นะต่อไปร้านยา
อืม อ๋อ โอเค เข้ามาแล้วด้านใน
เวลานี้ดีกว่า
โอ้ใหญ่อยู่นะ
ช่วงเย็นคือร้านครัวฮาตีอยู่ในสวนนี้
อ๋อ มันก็จะมีร้านอาหารจุด นี่มีเป็ดมีไก่
ที่นั่ง
อืม อืม มีไก่ มีเป็ด ไก่ อ่า สวนนี่ นั่งได้ทั้งวัน อยู่ไปเลยจ้าทั้งวัน บ้านกระต่าย นี่บ้านกระต่าย มีกระต่าย
ก็สามารถแวะที่ร้านตัว บ้านไร่นฤบดินทร์เพียงแสดงใบเสร็จ
อืมกระต่าย จุดบุฟเฟ่ลำไย นี่เข้าไปข้างใน แล้วก็นั่งกินตรงนี้จ้า นี่มาถึงแล้วจ้า ต้นไม้ นี่น้องกระต่าย คนเยอะมาก แต่ว่าก็ไม่แดดแรงแล้ว เพราะว่ามันเย็น นี่ข้างหลังแบบโอ้โหคนเพียบเลย โอ้ ร้อนมาก ร้อนแบบร้อนเวอร์ๆ แต่ว่าหนูว่าถ้ามาบ่ายมันจะร้อนกว่านี้ไหมเมื่อกี้
ร้อนกันนี่
เออ ร้อนกว่านี้อีกอ่ะ นี่ขนาดเรามาประมาณกี่โมง
ห้าโมง
ห้าโมง ยังร้อนเลยอ่ะ คนเยอะมาก อ่า ใบนี้ นี่ใบนี้ มันจะเป็นสี่ส่วน อันนี้ก็คือเป็นส่วนลด ยี่สิบบาท แต่ว่าจะซื้อเนี่ยจะต้องแลกชิปนะ สแกนไม่ได้ ก็แลกชิปก่อน แลกชิปเสร็จแล้วค่อยไปซื้อ อืม หวานพ่อ เอาเลย มากินบุฟเฟ่ต์ลำไยจ้า แม่ได้ที่นั่งละเรียบร้อย อ๋อ เสื่อนี้ก็คือเป็นเสื่อของที่นี่เลย เขามีให้บริการนะ แล้วก็จะแบบ นั่งนอนกินก็ได้เลย นี่ โจ้กันแล้วครับ โจ้ลำไยกันแล้วครับ บุฟเฟ่ลำไย นี่ มาดู ลำไยของจริง แต่ว่าห้ามเด็ดนะจ๊ะ นี่ห้ามเด็ด มีบ้านนกแก้ว ซันคอนัว นี่มีบ้านไก่ไข่อารมณ์ดี เราเข้าไปดูไก่ไข่อารมณ์ดี นี่เป็นอย่างนี้ นี่เต็มเลย